ทำไม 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับช่อง Ryuqiaz Channel อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเกม Roblox เหมือนทุกทีนะครับผมส่วนวันนี้เรามาเกมที่ชื่อว่า One Piece Grand Arena นะครับผมเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้จาก One Piece นะครับผมเป็นเกมแรกของ Roblox ที่เป็นลิขสิทธิ์แท้และภาพค่อนข้างที่จะสวยงามนะผมออกแบบหน้าปกมาเป็นอย่างดีเหมือนกับเกมโทรศัพท์เลยนะผมซึ่งเกมนี้เนี่ยมียอดเข้าชมเล่นนะครับต่อเนื่องหมายถึงยอด active นะผมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะผมโดยรวมเนี่ยผมหลับตาดูก็รู้สึกว่ามันเนี่ยเยอะกว่า bloxfruit ถึง347 เท่าเลยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วการโฆษณาของเขาเนี่ยแปลว่ามันสมบูรณ์แบบแล้วก็สำเร็จเป็นอย่างดีนะผม นอกจากนี้เราไปดูที่ด้านอื่นกันบ้างดีกว่านะผมอย่างเช่นด้านแบชหรือคือเหรียญรางวัลนะผมรางวัลที่ได้นะก็จะมีเรื่องโกมุโกมุ pistol 5ดาวนะผมจะได้รับต่อเมื่อปลด5ดาว limit break นะครับผม ตรงนี้ตอนที่ผมยังไม่เล่นผมไม่ทราบว่ามันคือการปลดอัพจาก4ดาวเป็น5ดาวหรือ5ดาวเป็น6ดาวหรือว่าสุ่มได้ตัวละคร5ดาวซ้ำหรือเพิ่งสุ่มได้ตัวละคร5ดาวอย่างไรไม่ทราบนะผม ซึ่งก็ต้องไปลองเล่นดูนะครับส่วนตรงนี้เป็นตัว Discord ของเกมสามารถเข้าไปเพื่อไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะผมแต่ว่าก็เข้าไปดูลาดราวได้ไม่งั้นคุณจะไม่รับรู้ข่าวสารอะไรเลยนะครับผม เพราะว่า YouTube อ่ะ มันไม่มีช่องเป็นของตัวเองนะผม นั่นแหละครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะว้าว ดูสิครับท่านผู้ชมตอนนี้ map ที่เข้ามาในเกมครั้งแรกก็ค่อนข้างที่จะสวยมากนะผมเป็นตัว map ของมารีนฟอร์ดนะครับผมในภาคที่จะขโมยเอสมาซึ่งตัวแท่นที่เราซูมมาเมื่อกี้นี้เป็นแท่นของเอสที่ถูกประหารนะครับผม ดูสิครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในนี้เลย นะผมเรามาสอนการเล่นกันก่อนดีกว่านะผมกด Shift คือการ dash นะผม ส่วนกด Control นะผมเป็นการน่าจะเป็นการจับนะ หรือเป็นการ M1 นะผม การโจมตีปกติก็คือกด Control ได้เหมือนกันนะผมไม่แน่ใจว่าใครจะชอบหรือเปล่า นะผม Shift dash แล้วก็กระโดด Space Bar นะผม มีการใช้ skill ตัวละครนะผมแปลงร่างเป็นลูฟี่แล้วก็แปลงร่างเป็นโซโลกด E และ F ตามที่บอกขึ้นบนจอนะผม ว้าวแล้วตรงนี้ก็จะมีหีบสมบัติอยู่นะผมต่อยไปแล้วเราจะได้เบลีมานะผม1.7 ล้านเป็นค่าหัวของตัวผมเองนะผม ซึ่ง tutorial บอกว่าให้กำจัดคู่แข่งแล้วก็ชิงสมบัติมานะผม แล้วก็จะกำจัด นี่ครับผม มีตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นขึ้นด้วยค่อนข้างที่จะสุดหล่อสุดเท่เลยนะ แล้วก็ดูสิครับตอนนี้เรามีอีกท่าหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีแล้วครับเป็นท่าของคอคโคไดเรามาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไร ใช้ผลซึนะซึนะนะครับผมว้าวแล้วก็เมื่อฆ่าตัวละครก็จะได้รับเงินด้วยนะครับ บ้าไปแล้ว นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับผม นะครับเมื่อกี้ผม ได้พลังฮาคิด้วยนะว้าว นี่มันเหนือยิ่งกว่า bloxfruit ซะอีกนะเนี่ย นะครับผม ซึ่งเขาจะบอกว่าฮาคิราชันเนี่ยสามารถ stun คู่ต่อสู้ได้นะผม แล้วก็นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการ tutorial ของผมนะผม ว้าว นี่มันน่าสนุกสุดๆไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโหลดนะครับผม ค่อนข้างที่จะนานหรือเปล่าก็ไม่เท่าไหร่นะผมกลางๆ เข้ามาแล้วก็จะมี login bonus นะผม เล่น 1 ล้านวันก็จะได้ 1 ล้านเพชรนะผม แล้วก็ด้านล่างเป็น VIP เวลาเติม pass นะผม นี่เลยไม่ได้มีแค่ตาราง login อันเดียวนะผม มีสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผมวันสุดท้ายจะได้ตัวเข็มทิศของนามินะผม ว้าว นี่มันยังสวยงามนะผม เป็นบอร์ดประกาศที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นในชีวิตนะผม สีม่วงสวยเลยเชี่ยใครไม่มองเป็นสีม่วงวะ ก็ผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นสีนี้นะผม เขาอาจจะอยากให้เราไปตัดรูปเอาเองก็ได้นะผม แบบว่าเป็น green screen เราก็เลยจะได้หา background ที่เราชอบนะผม เขาบอกว่า ขอบคุณที่เล่นเกมมันนี้มานะผมเขาก็บ่นอะไรไร้สาระไปนะผม ซึ่งผมถูกใจมากนะผมไอ้บอร์ดประกาศสีเขียวเนี่ย เป็น green screen ให้เลยนะผมไม่ต้องไปตัดเอง ซึ่งมาเริ่มทัวร์กันเลยดีกว่านะผม ตรงนี้จะเป็นโซโลนอนหลับอยู่นะผม เขาจะบอกว่าวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกให้ได้เลย แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะผม ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้ไปก่อนนะผม ออกแบบ map มาค่อนข้างดีนะผม ไปดูกัน
10 นาทีผ่านไป
นี่มันก็10 นาทีแล้วทำไมเรานานจังวะ
20 นาทีผ่านไป
นี่ก็ผ่านมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมที่ผมได้อัดคลิปนี้ไป ซึ่ง หลังจากที่ผมเข้าประตูเมื่อกี้มันก็ผ่านมา มากกว่า10นาทีแล้ว แต่ว่ามันก็ยังขึ้นโหลดอยู่อย่างนี้แล้วก็มีเลข0นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะ แต่ว่า วันที่ผมอ่านเนี่ยก็คือเป็นวันแรกที่เปิดเกมช่วงประมาณ 6:30 นะ มันก็เป็นอย่างนี้ครับ ตามนั้นเลย ซึ่งก็ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมอีกทีหนึ่งว่ามันจะสามารถเล่นได้หรือเปล่านะผมไปดูกันเลยดีกว่า กลับมาในเกมอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เรามีปัญหาในการเข้า Grand Arena ไปนะผม เรามาทัวร์ map กันบ้างดีกว่า ตรงนี้จะเป็นส่วนของกาชานะผม ซึ่งเราสามารถสุ่มกาชาได้เขาให้เพชรเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่มาประมาณนึงนะครับผม แต่มันไม่พอจะสุ่ม10 roll นะ นี่เราก็รับเพชรไปเลย ผมชอบที่สุดคือสีของ UI ที่ออกแบบมันเป็นอย่างดีนะผม ตอนนี้เรามี50 550 ยังไม่ค่อยหนำใจเท่าไหร่ แต่ก็พอสุ่มได้ ดูสิครับท่านผู้ชมมีจำนวนบอกได้ว่าเหลือกี่ตัว นั่นแหละ กดไปเลย ว้าวแอนิเมชันตการตา ออกมาแล้วครับผม ได้สุดยอดราชาโจรสลัดลูฟี่หมวกฟางนะผม ว้าว ดูแฟรงกี้บอกว่าดูเหมือนนายจะได้ตัวที่ดีเลยสินะ ซุปเปอร์ โอ้ เหมือนที่เราเรียกว่าสันนิษฐานเอาไว้นะผม ก็จะเป็นตัวกะโหลกกะลาแล้วก็ได้ซ้ำน่าจะได้เป็นการอัพดาวนะผม แล้วก็ทำการกดอีกครั้งหนึ่ง ว้าว คราวนี้เราได้อาลองนะครับผม อาลอง แฟรงกี้ก็จะพูดแบบเดิมอีกครั้ง ดูเหมือนนายจะได้ตัวที่สุดยอดเหมือนกันนั่นเนี่ย ซุปเปอร์ หลังจากที่เราได้ทำอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้นะผม เราก็จะเห็นว่ามีตัวให้เลือกมากมายที่เราจะส่งออกมาได้ ซึ่งกรอบหรืออะไรเนี่ยมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเลยนะผม สวัสดีครับซันจิคุง ซึ่งเรามาลองคุยกับซันจิดูนะผม ตรงนี้ซันจิจะบอกเราว่าคุย ตัดมาตรงดัมเบลกันบ้างนะผม ตรงนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่า Challenge Dumbbell เมื่อเรากดเข้าไปเราก็จะเห็นว่าใครเป็นที่สุดแห่งการยกดัมเบลนะผม ซึ่งการเล่นก็จะมาทุบๆตีๆแบบนี้ ซึ่งผมนั้นทำไม่เป็นนะผม คือ มันไม่ได้มีให้กด E ยกดัมเบลอะไรเงี้ย แล้วมันเล่นยังไงวะ ตอนนี้ผมรู้แล้วนะท่านผู้ชม ถ้าหากเราคุยกับโซโลเราสามารถเริ่มการฝึกพิเศษได้นะ ซึ่งโซโลจะให้เราฝึกการเอาไอ้บาร์หรือดัมเบลหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมาฟาดนะผม ก็จะฟาดแบบรัวๆเลยนะผมแนะนำให้ใช้ auto click นะผม เดี๋ยวผมจะเปิดทันทีเลย นั่นแหละ หมดเวลาแล้วผมยังไม่ทันใช้เลยไอ้โง่ ผมเป็นคนไม่ย่อท้อนะครับเพราะงั้นผมจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไปเลย3 2 1 auto click ดูเหมือน auto click เราจะช้าไปหน่อยนะ ไม่น่าจะถึงที่สุดของที่สุดได้ ที่หนึ่งเขาได้ประมาณ 3,200 ครั้ง แล้วคิดว่าดำดูเหมือนว่าเราจะได้แค่ 80 ครั้ง โคตรพ่อโคตรแม่เสียชาติเกิด auto click เลยนะผม ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยที่จะย่อท้อแล้วก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้ใคร ผมเริ่มอีกครั้ง และถึงเวลา 3 2 1 auto click นี่ครับผม พลังของผมเหนือก้าวล้ำยิ่งกว่าใคร ตอนนี้สกอร์ผมพุ่งขึ้นสูงมากเลยครับผมเธอขึ้นมา 300 แล้วครับ โอ้โห 400 400 ไอ้เหี้ยถึงแค่ 400 แม่งโคตรจะหมาเลย ซึ่งตอนนี้ผมแพ้ให้กับ auto clicker เจ้าอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม <laughs> ข้าไม่เคยยอมแพ้ใคร I try my best. 3 2 1 go. เชี่ยมันทำไม่ได้ยังไงว่า 3,000 ครั้ง auto clicker กูทำได้แค่ 400 ไม่เชื่อมึงดู โคตรหมา ต้องคารวะจริงๆ แม่งทำไปได้ยังไงวะ อมไปได้ยังไงวะมาดูสิครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่าเพชรเนี่ยมันจะ spawn ตามพื้นเลยนะครับผม สนุกสุดๆเลยครับ ยิ่งเก็บยิ่งสนุกเว้ย
ราตรีนี้ ดวงจันทร์ช่างสวยจริงๆ
เฮ้ย อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าคุณโดดลงจากเท้าสั้นซันนี่ คุณจะได้ว่ายน้ำแล้วจมลงไปในสมหาสมุทร สำหรับตรงนี้ก็คืออุซบนะผม เขาเนี่ยจะทำการขายของให้กับเรา แต่ก่อนอื่นเขาจะบอกเราว่า ฉันคือผู้ไร้ความกลัว นักรบไร้ความกลัวของ ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ฉันเคยบอกนายหรือยัง เวลาที่ฉันต่อสู้กับเจ้าทะเลน่ะ ฉันน่ะจัดการมันด้วย อะไรคือแคมเบลวะ ฮะ อยากจะรู้เหรอว่า ไอ้ควายขี้เกียจอ่าน ชื่อของฉันคือกัปตันอุซป นายต้องการอะไรหรือเปล่า ซึ่งผมเนี่ยต้องการที่จะรู้ว่ามันมีตัวตนไปอยู่เพื่ออะไรนะผมเขาก็เลยบอกผมว่าลูฟี่จะเป็นเจ้าของโจรสลัดในสักวัน ซึ่งผมก็จะเป็นตันหน้าลูฟี่ก่อนหนึ่งวันอย่างแน่นอน แล้วเมื่อเวลาเรากด shop เขาก็จะบอกว่านายอยากซื้ออะไรหรือเปล่า ไว้ใจกัปตันอุซปได้เลย ซึ่งของที่ขายที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมาก อย่างแรกคือ VIP เติม pass VIP Game Pass สามารถกดแล้วก็ซื้อไปได้เลย เราก็จะซื้อไว้ก่อนเลยนะผม ไอ้เหี้ยเอ้ย ตังค์ไม่พอนะผม น่าเสียดายที่ใจผมไม่มีมากพอที่จะกดเกมบ้าแบบนี้ บ้านะ มันกดยกเลิกไม่ได้ โอเค มัน error ไปนะผม เอาใหม่ นอกจากตัว pass ก็จะมีไอเทมมากมาย ที่คุณสามารถ free to play ได้ทั้งหมดเลย ก็เหี้ยแล้ว ไม่เสียตั้งหมดเลย ซึ่งก็จะมี Double XP นะผมไม่ว่าจะ 15 นาที 30 นาที 60 นาทีนะครับ หรือว่าจะเป็น double เพชรนะผม 15 นาที 30 นาที 60 นาทีเหมือนกัน แล้วก็ double เลือดหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะผม เป็น half respawn time หรือก็คือทำให้เกิดเร็วขึ้นเวลาสู้นะผมทำให้ได้เปรียบเวลาต่อสู้ในเชิงกลยุทธ์ในสนามรบที่ยิ่งใหญ่นะผม ส่วนตรงนี้นะผมเป็น UGC นะผมไม่แน่ใจว่าถ้าซื้อไปแล้วจะได้อาวุธที่แท้จริงเข้ามาเล่นใน Roblox ได้หรือเปล่านะผมแบบว่าซื้อในนี้ก็จะได้เอามาแต่งตัวนอกเกมได้ด้วยนะผม อันนี้ผมก็มั่วไปนะผม คือ UGC มันน่าจะเป็นอย่างนั้น หรือจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะถูกสามารถ free to play ได้ทั้งหมดเลยก็เหี้ยแล้วแม่ง เชี่ยเงินในเกมมันทำเหี้ยอะไรบ้างได้วะนี่ สำหรับคุณโรบินนะครับผม เขาจะเป็น NPC ที่ทำให้เราสามารถเช็คข่าวล่าสุดของเกม One Piece Grand Arena ได้นะผม ซึ่งมันก็คือสิ่งที่เราได้อ่านไปแล้วช่วงต้นคลิปนะ โคตรจะไม่มีประโยชน์เลย ต่อไปสำหรับซันจินะผม ซันจิเนี่ยจะถามว่าอะไรไม่รู้กูไม่ได้อ่าน แล้วก็เราก็จะได้ตัวน้ำส้มไป ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันคืออันเดียวกันกับอันเมื่อกี้หรือเปล่านะผมต่อไปเป็น mission เลยดีกว่า ตัว mission เนี่ย ก็จะมีการแจกเพชรอะไรไปนะผม เมื่อคุยกับคุณนู้นคนนี้เพราะงั้นอย่าลืมมาคุยกับลูกเรือทุกคนนะครับผมเพื่อเก็บเพชรให้ได้มากที่สุด แล้วก็ไปสุ่มหาราชาโจรสลัดที่คุณชอบได้เลย ส่วนตัวบุ๊กเนี่ย ก็สามารถเช็ค mission ได้นะผม มันไม่ต่างอะไรกับเรากดเองที่หน้า UI เลยนะผม แม่งโคตรรกไม่มีประโยชน์เลย แต่อย่างว่าเราสามารถรู้เนื้อเรื่องพิเศษได้ อย่างเช่น โยโฮ ช่างเป็นวันที่วิเศษอะไรขนาดนี้ เห็นไหมล่ะ สิ่งนี้ทำให้เราได้รู้จักตัวละครมากขึ้นนะผม ไม่ว่าจะเป็นบรูคหรือว่าชอปเปอร์ที่จะบอกว่าวู้ชื่อของฉันคือโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ แล้วก็ชื่อนั้นน่ะ ถูกตั้งให้กับฉัน ซึ่งเป็นหมอที่เก่งที่สุดในโลก ยังไงก็ตาม นายเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหมล่ะ ฉันจะแนะนำนายกับลูกเรือนะ ฮะ แนะนำฉันกับลูกเรือเหรอ ซึ่งเราก็สามารถคุยไร้สาระกับโทนี่โชซี่ชอปเปอร์ได้แล้วผม ลิ้นแม่งพันไปหมดแล้วไอ้ควาย คนสุดท้ายหรือคนสุดทองก็คือมังกี้ดอลูฟี่นะผมมังกี้ดอลูฟี่นะผม เป็นชายที่จะเป็นราชาเจ้าของโจรสลัด ซึ่งนั่นก็คือทั้งหมดที่เขาได้อธิบายมาให้ผม และนี่ก็คือทั้งหมดของตัว NPC ในเกม One Piece Grand Arena สุดยอดเกมที่สุดยอดที่สุดใน Roblox นะผม ซึ่งมันเปิดแล้ววันนี้ในวันที่ 5 ธันวาคมหรือก็คือวันพ่อ เพราะว่าลูฟี่รักพ่อหลวงมากนะผม ประมาณนี้ ซึ่งก่อนจะจบกันไป ผมจะเข้าไปใน Grand Arena สุดยอดประตูมิติที่ด้านหน้านั้นมีแต่แสงสว่างอันระยิบระยับแล้วเราก็เข้าไปเลยครับตอนนี้โอ้โห หน้าโหลดนี่ก็คงเป็นอยู่ที่ 0%นะครับผม และวันนี้เรามาดูกันว่าเราจะสามารถเข้าเกมได้หรือไม่ ทำไมมันเข้าเกมไม่ได้วะ นี่ก็ผ่านมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมที่ผมได้อัดคลิปนี้ไป ซึ่ง หลังจากที่ผมเข้าประตูเมื่อกี้มันก็ผ่านมา มากกว่า 10 นาทีแล้ว แต่ว่ามันก็ยังขึ้นโหลดอยู่อย่างนี้แล้วก็มีเลข0นะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะ แต่ว่า วันที่ผมอ่านเนี่ยก็คือเป็นวันแรกที่เปิดเกมช่วงประมาณ 6:30 นะ มันก็เป็นอย่างนี้ครับ ตามนั้นเลย ซึ่งก็ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมอีกทีหนึ่งว่ามันจะสามารถเล่นได้หรือเปล่านะผมไปดูกันเลยดีกว่า
ทำไม ทำไม ทำไม
เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมรอมามากกว่า1ชั่วโมงอันนี้แบบไม่โม้เลยนะ คือในที่สุดผมก็สามารถเล่นได้แล้วผมสันนิษฐานว่าถ้าเกิดว่าคนน้อยเกินคุณก็จะไม่ได้เล่นอะไรประมาณนั้น นะผม กด L น่าจะเป็นชิปล็อกนะผม ไม่ลูฟี่ปั่นยางยวดไป เอื้อ เรามีบาโก้ด้วยนะผม ที เอื้อ ตายแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณซื้อยาเร่งเกิดคุณก็จะเกิดเร็วขึ้น 50% นะครับผม เอาไว้สำหรับ ปั่นคะแนนตัวพ่อ ลองพุ่งทะลวงว้าว ซึ่งแอนิเมชันค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะผม นี่ต่อยต่อยต่อย หมัดยางยืดโอ้โห200เลยโคตรแรง ยิ่งถ้าคุณสุ่มได้ตัวละครซ้ำนะ skill ก็จะยิ่งโคตรจะแรง นี่ต่อยไปเลย นี่แล้วก็หมัดยางยืดต่อยไป210นะผมต่อด้วยอาลองหมุนนะนี่วืดหมดเลย ผมว่าเป็น combo ที่ดีแล้วนะ โอ้ย เฮ้ยคิดไม่ได้คิดไม่ได้คิดไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ผมต่อยไม่ได้เกมมันเป็นบ้าอะไรเนี่ยฆ่าผมที เชี่ยกูเป็นอมตะ เฮ้ยทำไมประสบการณ์ที่กูเจอมันต้องเป็นงี้ด้วยวะเนี่ย ซึ่งตอนนี้พวกเราก็เป็นอมตะเป็นที่เรียบร้อยนะผม เกมมันบั๊ก นะผมไม่เชื่อก็ลองดูกันได้นะผม แล้วก็หมดเวลาไปนะค่อนข้างเนี่ยโคตรจะสุดติ่งกระดีดหีมันมากเลยนะผม What the fuck ซึ่งตอนนี้ก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะติดอยู่ในนี้ตลอดไป ไม่สามารถออกไปจากเกมได้ ไม่สามารถออกกลับไปหาคนที่คุณรักได้ เราติดอยู่ในโลกแห่งเกมครับทุกคน เขาบอกว่า เฮ้ยพวกเราเกมนี้มันบั๊กไปแล้วอ่ะ ลูฟี่บอกนะครับผม เขาไม่คืนสภาพอ่ะ เขาเป็นลูฟี่ตลอดไปส่วนผมก็ใช้ skill ไม่ได้นะ ทุกคนจมเหกันแล้ว ไม่สามารถ reset ได้ไม่สามารถออกจากเกมได้ วิธีเดียวที่จะออกจากเกมนี้ก็คือจะต้องไปเคลียร์หอคอยลอยชั้นตรงนู้นนะผม เรียกว่า iCraft ภาค 2 นั่นแหละ เราก็ไปเลยเฮ้ยไปจากเกมนี้ให้ไว